สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากางเต็นท์กันนะคะ ลานกางเต็นท์มีชื่อว่า Camp No.3 นะคะ อยู่แก่งกระจาน ขับมาจากกรุงเทพไม่ไกลเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วนะคะ ลานกางเต็นท์นะคะ จะเข้ามาจากถนนหลักไม่ไกลเลยค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร แล้วก็จะเจอลานหญ้ากว้างๆทางด้านขวามือนี้ก็คือถือว่าถึงแล้วนะคะค่ะ วันนี้เราเรามากางกันนะคะ ก็แดดค่อนข้างร้อน แต่ว่าที่นี่เขาดีนะคะ มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ ถ้าเกิดเรากางใต้ต้นไม้เนี่ย ก็น่าจะร่มทั้งวันเลย แล้วก็ติดริมน้ำด้วยตรงนี้ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นชักโครก แล้วก็เป็นฝักบัวอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ มีทั้งหมดประมาณ เจ็ด ห้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดถือว่าใช้ได้เลยค่ะตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ ที่นี่อยู่ที่แก่งกระจานนะคะ เอ่อ มันจะ มันจะมีค่ากางเต็นท์คนละ สองร้อย บาทนะคะ ก็บรรยากาศดี แล้วก็ลานกว้างมากนะคะ ที่นี่ก็แนะนำเลยโอ๊ย แต่ว่ากลัวชุดเปียกเลยไม่ให้เปียกดีกว่า เดี๋ยวมาเร็ว นี่ อ่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นรอบๆกันนะคะตรงนี้ก็จะมีซุ้มถ่ายรูปนะคะ น่ารักดี อืม ถ่ายรูปเลยส่วนด้านนี้จะเป็นลานสนามหญ้านะคะ ค่อนข้างกว้างสวยเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่จะจำกัดคนเข้าพักนะคะ เจ็ดสิบ คนต่อวัน ยังไงจองมาก่อนเพื่อความชัวร์นะคะ
ทำอะไรครับวันนี้
นี่ข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปผัดนะคะ
โอเค
นี่เสร็จแล้วค่ะ ข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็น น่ากินไหม ที่นี่ตอนหัวค่ำนะคะ ก็จะมีพวกแมลงมดอะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ยังไงก็เตรียมอุปกรณ์มาป้องกันด้วยก็จะดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็กลับก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นทริปสั้นๆมาแค่คืนเดียว ยังไงรอติดตามกันทริปหน้านะคะ ว่าจะไปที่ไหน บ๊ายบาย